สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ทรายก็ได้งานฝากขายจากตลาดเขียวงานที่สวยมากๆค่ะ เป็นสีสันที่สดใสแล้วก็เป็นไหมบ้านทางพุ่งนะคะ งานสวยมาก ยังไม่ได้อาบน้ำยานะคะ วันนี้ก็จะขายราคาเบาๆ เพราะว่าช่วยแม่ค้าตลาดเขียวนะคะทรายก็จะขายเพียง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ได้อาบน้ำยาให้นะคะขายไม่แพงนะคะ เพราะว่าช่วยแม่ค้าตลาดเขียวเขาฝากมาให้ทรายได้ช่วยโปรโมทขายให้นะคะ ราคาเบามาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ไม่ได้อาบน้ำยา แต่ถ้าอาบน้ำยานั้นก็ต้องเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี บางคนสามารถอาบน้ำยาเองได้ ก็จะช่วยในการประหยัดต้นทุนด้วยนะคะสำหรับงานวันนี้เป็นงานที่สวยมากนะคะ ขนาดของผ้านั้นหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ จะไม่ครบ สอง เมตรนะคะ เพราะว่าเป็นการทอแบบนี้ลายแบบนี้จะทอประมาณนี้การนุ่งนั้น ก็จะสวมใส่สบาย เพราะว่าเป็นไหมบ้านทางพุ่งเนื้อจะนิ่มมาก สีสันนั้นก็สวยด้วยลายสวยมากๆค่ะ สายก็ถามแม่ค้าเจ้าของงานก็บอกว่าลายขจรค่ะ สายก็เลยไม่แน่ใจมันคือลายขจรลักษณะก็เหมือนโฮลเปรขนองนะคะ เป็นงานที่สวยมาก เพราะว่าใช้ไหมบ้านทางพุ่งก็มีส่วนน้อยนะคะ ที่จะใช้ไหมบ้านทางพุ่ง และก็มีสีสันที่งดงามราคาประมาณนี้ เพราะว่าไม่ได้บวกเยอะแต่ปกติแล้ว ราคานี้ก็จะเป็นราคาที่แทบจะเป็นราคาส่งเลยนะคะ แม่ค้าฝากมาขายจากตลาดเขียวสายก็อยากจะให้ เอฟ ซี นั้นได้เลือกชมเลือกซื้องานสามตะกอนะคะ เป็นงานที่น่าสะสมน่าเก็บมากค่ะ เพราะว่าสีสันนั้นก็สวยเนื้องานนั้นก็ดี และก็ขายในราคาส่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สายก็อยากช่วยแม่ค้าตลาดเขียวนะคะ ราคาก็เลยไม่ได้บวกเยอะนะคะ แทบเป็นราคาส่ง ใครสนใจก็ทักทายมานะคะ งานชิ้นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าใช้ไหมบ้านทางพุ่งด้วย เนื้อก็จะนิ่มสีสันนั้นก็สดใสด้วยนะคะ น่าสวมใส่ปกติแล้วก็จะขายในราคา สองพัน อัพขึ้นไปนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการขายราคาส่งบวกค่าขนส่งด้วยก็ไม่แพงนะคะ เป็นราคาที่ขายส่งนะคะ บวกค่าขนส่งไปในตัวแต่ว่าทรายไม่ได้อาบน้ำยาให้นะคะ แต่ถ้าอาบน้ำยาก็บวกเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น งานสวยน่าสะสมจริงๆนะคะ ไม่อยากจะบวกแพง เพราะว่าอยากช่วยแม่ค้าตลาดเขียวนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าช่วงนี้เงียบมากๆค่ะ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสเอามาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมอย่างไรก็ตามช่วยซื้อเก็บไว้บ้างก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเป็นงานที่สวยทรายรับประกันได้เลย ว่างานสวยจริงๆค่ะ